ธัมมังอภิปูชยามิ
เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ สองสิงหาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ เพื่อสืบสานอารยประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ โดยมีการถ่ายทอดสดพิธีกรรมผ่านทางสถานีโทรทัศน์ช่อง จี บี เอ็น เพื่อให้คณะสงฆ์รวมถึงคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกได้ร่วมงานบุญอย่างพร้อมเพรียงกัน ในส่วนของการประกอบพิธีกรรมภาคเช้า ได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อ เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดเตรียมอาหารหวานคาวไว้อย่างประณีต เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายสะพานบุญทรัพย์อนันต์ โดยกัลยาณมิตรพรสวรรค์ กัลยาณมิตรพรรณวดีเต็มดวงจิต เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายถนนบุญทรัพย์อนันต์ โดยกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร เป็นผู้แทนนำกล่าวถวาย ซึ่งเป็นสะพานและถนนมุ่งสู่โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย และทางด้านกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระพรรษาแห่งการบรรลุธรรม โดยคณะเจ้าภาพได้ร่วมกันจุดเทียนใจ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ของคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่าน ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า จากหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ ซึ่งวันนี้เหล่ากัลยาณมิตร แม้จะอยู่ต่างจังหวัดห่างไกล
ประเทศพวกนี้แหละ ถึงเวลาเข้า
หรืออยู่ต่างประเทศ ก็สามารถร่วมพิธีกรรมไปพร้อมๆกับวัดพระธรรมกาย
ไฮเทคก็ไฮเทคเมื่อบาปมาแล้ว
ด้วยความปลื้มปิติ
มันไม่ไว้หน้าหรอกคุณจะไฮเทคหรือไม่
ซึ่งทางวัดพระธรรมกายมีมาตรการในการป้องกันเป็นอย่างดีด้วยการสแกนวัดไข้คัดกรอง
เพราะฉะนั้นมหาอำนาจไฮเทค ก็ตายด้วยโควิดนี่ไม่น้อย
บริการจุดล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
และคนในเมืองเขา
รวมทั้งให้ผู้ร่วมกิจกรรมสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบ
ก็ยังโรคระบาดอยู่ไม่ยอมหยุด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ข้อปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
พุ่งพรวดพรวดอยู่ทุกวัน ขณะประเทศเล็กๆอย่างของเราอย่างไทยแลนด์นี่